สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาเฮ็ดวิธีถนอมอาหารค่ะพามาเฮ็ดแตงดองแล้วจ้า ไปเบิ่งเลยค่ะว่าเพ่นเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เพ่นก็สิพามาดองแตงเนาะค่ะ มาเบิ่งอุปกรณ์ส่วนผสมของเฮามีหยังแหน่เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เพิ่นสิใส่แตงแบบนี้ดองเนาะค่ะ ค่ะเขาเอิ้นว่าแตงล้านเนาะค่ะ ค่ะอยู่แตงล้านหรือว่าแตงสร้างเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็ยังสิมีความอ่อนอยู่เด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นสิเลือกเอาแตงที่อ่อนๆเม็ดเขายังบ่ทันได้หลายเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าการดองแตงถ้าเอาอ่าแตงแก่มาดองกะมันสิมีรสชาติที่บ่แซ่บเนาะค่ะก็เลือกเอาแตงอ่อนๆเด้อจ้า ค่ะ ส่วนผสมก็สิมีน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายขาวนี่เพิ่นสิใส่แค่หนึ่งร้อยกรัมเนาะค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูเพิ่นสิใส่แค่ครึ่งขวดเนาะค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ค่ะสำหรับอ่านี่ก็คือโหลสำหรับดองเนาะค่ะ ค่ะมาเบิ่งขั้นตอนในการปรุงน้ำดองของเฮาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเพิ่นก็สิใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เพิ่นสิใส่น้ำลงไปขวดหนึ่งเลยเด้อค่ะ ค่ะพอเฮาใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพิ่นสิใส่น้ำส้มสายชูเนาะค่ะ เพิ่นสิใส่น้ำส้มสายชูลงไปครึ่งขวดค่ะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดต้องการบ่ให้ส้มหลายแล้วก็เฮาใส่ปริมาณสี่ช้อนโต๊ะหรือว่าห้าช้อนโต๊ะก็ได้เด้อค่ะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะ เพิ่นก็สิใส่เกลือค่ะ อันนี้สิเป็นเกลือป่นบ้านเฮานี่ล่ะจ้าเพิ่นสิใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเพิ่นสิใส่น้ำตาลเนาะค่ะ เพิ่นสิใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ค่ะพอได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะเฮากะคนให้เขาละลายเข้ากันละค่ะ แล้วก็ตั้งไฟเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกะต้มน้ำดองเดือดแล้วเนาะค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ละลายดีแล้วเนาะจ้าค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เพิ่นสิทิ้งไว้ให้เย็นก่อนเนาะค่ะ ค่อยเอามาดองจ้า ค่ะ ตอนนี้น้ำดองของเพิ่นก็เย็นแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเอาแตงใส่ขวดโหลเนาะค่ะ จัดเรียงใส่ขวดโหลเลยค่ะ ถ้าตัวใดเขายาวเกินไปเฮาก็สามารถเอามีดหั่นๆหม่องหัวหม่องนี้ออกก็ได้เด้อจ้า ค่ะให้เฮ็ดให้เขาพอดีกับขวดโหลของเฮาเนาะค่ะ ค่ะขวดนี้เพิ่นก็สิดองได้แค่สี่ขวดอ่าสี่อันสี่สี่หน่วยค่ะ ค่ะ ค่ะพอเฮาได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เทน้ำดองใส่ให้ท่วมเลยเด้อจ้า ค่ะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปดองอีกขวดหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะพอได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็สิเทน้ำดองค่ะ ให้เขาถ่วมเลยเด้อจ้า ถ่วมแตงอ่าของเฮาเลยเด้อค่ะ หลังจากที่เทน้ำดองเสร็จเนาะค่ะเฮาก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ หลังจากที่แตงกลายเป็นสีน้ำตาลเนาะค่ะเฮาก็สามารถเอามากินได้เลยเด้อจ้า ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดเนาะค่ะ สงสัยก็ว่าถ้าเฮาผสมส่วนผสมของน้ำดองเนาะค่ะ แบบนี้แล้ว รสชาติของเฮามันสิแซ่บบ่สิโอเคบ่เนาะค่ะก็ให้เพื่อนๆเนาะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ซิมตอนที่เฮาต้มน้ำดองค่ะ ซิมเบิ่งค่ะ รสชาติว่า เอาแบบใดเนาะค่ะ เอาแบบใดเอาเอาเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานหรือว่าเค็มออกรสใดก็ตามชอบได้เลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เฮาก็มาเฮ็ดกินเองเนาะจ้าค่ะ อันนี้ของเพิ่นเฮ็ดส่วนผสมที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ก็คือได้ลงตัวเนาะค่ะ ได้รสชาติที่เพิ่นต้องการเนาะค่ะ แค่นี้เฮาก็ได้แตงดองแซ่บๆเอาไว้ถ้ากินแล้วเนาะจ้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการเฮ็ดนำหรือว่าเอาไปเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้เลยเด้อจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ